สวัสดีครับ ผม TeTae Teerawat นะครับ วันนี้จะมาสอนท่อน Solo เพลงทางใครทางมันของพี่แมวจิระศักดิ์นะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ A minor เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นนะครับ
เคยไหมครับ ฝึกกีตาร์เท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจในทฤษฎีและสเกลพื้นฐาน ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปด้วย ดี วี ดี แผ่นนี้ Basic กีตาร์ทฤษฎี and เทคนิคกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้น ดี วี ดี สอน basic กีตาร์ทฤษฎี and เทคนิคกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้น เรียนรู้อย่างถูกต้องทฤษฎีและปฏิบัติ การอธิบายที่เข้าใจง่ายพร้อมแท็บกีตาร์ประกอบ เรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวคุณเอง
อ่าเริ่มท่อนแรกนะครับ เราจะดันสายสองช่องสิบห้านะครับหนึ่งเสียงเต็ม อ่าดันตรงนี้เราก็จะไว้บาโต้ค้างไว้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะไว้บาโต้รุนแรงเลยก็ได้นะครับ ตามอารมณ์เพลงที่ค่อนข้างที่จะพุ่งแล้วก็พีคนะครับ ถ้าใครมีคันโยกเนี่ยเราสามารถใช้คันโยกร่วมด้วยเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้การไว้บาโต้ขยี้สายอย่างเดียว อ่านะครับ หนึ่งประมาณหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ห้องที่สองก็จะดีดไปอีก แล้วทีนี้นิ้วก้อยจะมาเกี่ยวที่สาย หนึ่งช่องสิบห้าด้วยนะครับ อ่าตรงนี้ก็คือขยี้อารมณ์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าต้องดีดกี่ทีกี่ทีนะครับ คือสองโน้ตเนี้ยดันสายสองช่องสิบห้า หนึ่งเสียงเต็ม นิ้วก้อยกดที่สายหนึ่งช่องสิบห้า เราสามารถขยี้อารมณ์ตัวโน้ตสองโน้ตนี้ได้เลย ต่อจากตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นที่สายสองนะครับ ช่องสิบห้า ดีดทีหนึ่ง full off ไปช่องสิบสาม แล้วก็ถอยกลับมาที่ช่องสิบสอง สิบสาม สิบห้า นะครับ ลองเล่นดู ต่อนะครับ สายสองช่องสิบสามครับ ช่องสิบห้าครับ full off ไปช่องสิบสาม ถอยไปช่องสิบสอง สิบสาม สิบห้า ลงที่สายสามช่องสิบสองครับ รวมกันนะครับ เซตนี้จะต่อเนื่องนะครับ ลองทวนตั้งแต่แรก จากตรงนี้นะครับจะเป็น สายสี่นะครับช่องสิบสอง สายสามช่องสิบสี่ สายสี่ช่องสิบสอง สายสามช่องสิบสี่ ตรงนี้เล่นสองรอบนะครับ ต่อด้วยสายสี่ช่องสิบสอง สายสี่ช่องสิบ ดีดสายสี่ช่องสิบสอง full off ไปช่องสิบแล้วก็ถอยไปช่องเก้า ดีดสายสี่ช่องสิบ full off ไปช่องเก้า ลงที่สายห้าช่องสิบ สาย หกช่องที่สิบ สายหกช่องที่สิบสอง ตรงนี้จะสไลด์ก็ได้นะครับ ลองเล่นตรงนี้ต่อเนื่องนะครับ ต่อนะครับ ตรงนี้จะเล่นที่สายหกช่องที่สาม สายหกช่องห้า สายหกช่องสี่ นะครับ ตรงนี้จบ Solo แล้วจะมีตัวโน้ตวิ่งขึ้นมาแป๊บหนึ่งเพื่อส่งเข้าท่อนฮุกนะครับก็คือ ก็ส่งเข้า A minor เริ่มที่สายหนึ่งช่องสิบสามนะครับผมดีดทีนึงแล้วก็ full off ไปช่องสิบสองแล้วก็ช่องสิบสายหนึ่งนะครับ แล้วก็ดีดสายสองช่องสิบสาม full off กลับไปที่ช่องสิบสองกับสิบนะครับ เพราะตรงนี้ค่อนข้างที่จะส่งเร็วนะครับผมเลยใช้เทคนิคการ full off ก็จบท่อน Solo ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นท่อน Solo ทางใครทางมันของพี่แมวทั้งหมดช้าๆนะครับ นะครับก็จบท่อน Solo เพลงทางใครทางมันของพี่แมวจิระศักดิ์ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ